อ้าว
นี่ใครอ่ะ
หนูมีหมูปิ้งครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฮาเดสครับ ขายหมูปิ้งครับ รับไหม
ฮาเดส
ฮาเดส
ครับ
พี่ดำคือที่ชายหาด แล้วก็ พี่เป็นสภาคือพี่กู๊ด
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็คนนี้คือฮาเดสโอเค ผมจำได้ละ
ใช่ใช่ครับ
เรื่องยาวแล้ว
มาจ่างค่ะมาจ่าง
อย่าปล่อยผ่านอย่าปล่อยผ่านอย่าปล่อยผ่าน ถูกกฎหมายแล้ว ถูกกฎหมายแล้ว เออกาชา กาชา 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 กาชากัน
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมตำรวจอยู่นี่เต็มเลยอะ
ฮัลโหล
ยินน่ะ
เนี่ยกระซิบเป็นพี่บอลเลยเนี่ยพี่บอลตัวปู
อะไรวะเนี่ยไม่เล่า
เสียของเสียของ
เนี่ยได้ยินไหมได้พี่เขาบอกเสียของอ่ะ
แล้วในในในตู้นั้นมันมีอะไรขายอะครับ พี่พี่พี่กู๊ด
มันมีตั้งแต่ของเจ้ายันของโจรเลยครับ
ของเจ้ายันของโจร
ใช่ใช่แต่ว่าก็เป็นของประกอบอาชีพซะเป็นหลักครับ โทรศัพท์มือถือเบ็ดตกปลาอะไรทำนองนี้
เฮ้ย
ใช่
พี่พี่พี่ผมชอบทำงานครับ
ชอบทำงานมาถูกคนแล้วครับ
ใช่
ถูกคนแล้ว
เราเราไปทำงาน
ถูกคนแล้วนี่อ้าว
งานขาวครับงานขาว
ไม่ เรา
เราไปทำงานขาวกันไหมครับ
ไปลองทำงานขาวไหมฮะ
โอเคเอาลองได้หมู
ดีครับไอ้รถน้ำเงินนั่นของใครอ่ะที่จอดอยู่รถเราไปจอดฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ
ไปหมู
อย่าหมูเลยหรือตกปลาไหม
ตกปลาไหมล่ะหรือไง
ได้หมดครับ
ไปจอดฝั่งตรงข้ามด้วยนะ
ไงอ่ะเรามีหมูอยู่แล้วนะ
ตก
แต่มันมีที่เงียบที่สุดอยู่นะ มีเงียบที่เงียบที่สุดผมเหมือนคุ้นๆมา
ที่ไหนครับ
ไม้อ่ะ
เออไป
ตัดไม้เอาไหมล่ะฮะทำลายป่า
ใช่เฮ้ย
โหล
อุ้ย
ผมชอบมากเลย
ใครก็ได้นำทีเรื่องนี้เพราะว่ากูไม่เคยทำงานข่าวสักครั้งเดียว
พี่แต่พี่เลยณตรงนี้ไม่มี
อ่าเดี๋ยวผมนำไปก็ได้ครับผมเอ้ยแต่ผมจำไม่ได้ต้องทำยังไงบ้าง
คุณจำไม่ได้นะ
โอ้นี่เหนียวอีกแล้วเหนียวอีกแล้ว
ไปไปดีกว่า
พี่ครับจะไปทำงานขาวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมกลัวพี่ๆทำงานขาวแล้วมันเหนื่อยครับผมมีหมูปิ้งมาขาย
ไม่มีอุปกรณ์
เอาไว้กินหน่อยนะพี่ชายผมหิวนะทำงานขาวอ่ะ
หมูปิ้ง
ใช่ครับพี่ชาย
ขายเท่าไหร่ครับขายเท่าไหร่ครับ
ไม้สี่ร้อยครับพี่ที่อื่นนะ
เฮ้ยสี่ร้อยเหรอ
เฮ้ยสี่ร้อยจริงครับสี่ร้อยใช่ใช่เนี่ยสี่ร้อยถูกมากพี่ถูกที่สุด
ผมขายถูกที่สุดเนี่ย
โอ้โห ผมหมูคุโรบุตะ สายพันธุ์ดีจากญี่ปุ่น
พี่แพงไปอ่ะสี่ร้อยเลยอ่ะ
เฮ้ยคนอื่นเขาขายกัน
สามร้อยได้ไหมครับสามร้อยได้ไหมครับ
พี่ชาย
เมื่อกี้ซื้อมาสามร้อยเอง
งี้พี่ชายถามผู้หญิงเสื้อไอ้หัวจมหัวเหลืองๆคนเนี้ยว่ามันยากแค่ไหน
ไม่ยากค่ะเพิ่งลองทำมาเอง
อ่า
ไม่ใช่ครับ
เขาบอกไม่ยาก
ผู้หญิงผู้หญิงเหลืองช่วยหน่อยสิ
โทษครับตรงนี้มีใครโต
อายุ
สวัสดีครับหนูขายหมูปิ้งห้าร้อยไม้ละห้าร้อย
ไหมครับ
น่ะผมขายสี่ร้อยเป็นไง
เอางี้สองร้อยแล้วไหมสองร้อย
คุณมีกี่ไม้คุณมีกี่ไม้
ผมให้ได้หกไม้
หกไม้ก็
สองพันสี่
ได้ไหม
พี่พี่โกด <laughs> ฮะกดได้ยินไม่ชัดเลยนะฮะ
เอาหน้าถือว่าเป็นบุญคุณกัน
สองพันสี่
ผมจะได้จำคุณไว้ในเรื่องดีๆอ่ะ
ใช่
ไม่งั้นผมจะจำคุณเรื่องเรื่องไม่ดีนะ
หก
เอาไงดีอะ
หก
เดี๋ยวจะให้ผมปล้นเหรอ
ฮะ
เอาไงดี
เอาแล้ว ชีวิตพ่อค้าหมูปิ้งมันจบแล้วตรงนี้สินะ
ผม กลัวกลัวว่าจะเพลงขึ้นแล้วมันจะมันอาจจะอันตรายนะกับคุณนะ
เพลงอะไรครับ
เอาไงดี
เพลงอะไรครับ
คุณอย่าถามอย่างนี้ คุณอย่าถาม คุณอย่าถาม
เป็นนักสู้หรือเปล่าครับ
คุณมีหมูปิ้งไหม
เอางี้หกไม้สองพันดิว
อ่ะสองพันราคารับได้ครับ เดี๋ยววันวันที่ผมมีเนี่ยเดี๋ยวผมไม่ต่อราคาเลยแต่วันนี้ผมไม่มีเหมือนกัน
ใช่ผมจะจำเป็นบุญคุณของคุณ
ได้ ผมจะจำไว้พี่กู
คุณชื่ออะไรครับ
ผมกู๊ดครับ
ผมอาเธอร์ครับ
คุณอาเธอร์นะ อาเธอร์น้องรักทันทีนะฮะ
อาเธอร์หมูปิ้งนมสด
อืมถูกต้องนะครับ มาเลยครับ ผมขาย เพราะว่าตอนเนี้ยผมหิวข้าวมาก
โอเค คุณอยู่ในวงล้อมคุณไม่รู้สึกเหรอฮะ
ได้ไหม
อะไรนะครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์หกเดือนได้ไหมหมูปิ้งเนี่ยเดี๋ยวพี่ส่งให้เดือนละสามร้อยสี่ร้อยมาเนี่ย
พี่กู โอ้โหพี่กูโหตอนเนี้ยมันต้องใช้เงินไงผมต้องการเงินเดี๋ยวนี้ ผมไม่เอาเงิน
เอาเธอปล้นพวกพี่แล้วเหรอเนี่ย
สองร้อยอะสองร้อย
คุยกับพี่กูคนเดียวแต่พี่กูมาหกพัน
คุณปล้นคุณปล้นกู๊ดเหรอฮะ คุณปล้นพี่
ไม่ใช่ครับ
กู๊ดผมเหรอฮะ
พี่กู๊ดบอกสองพันไงพี่
หมูปิ้งราดมัสตาร์ด
พี่กู๊ด มาหกอันนะผมให้เลยพี่กู๊ดเลขอะไรครับ
แล้วผมต้องเอาไปทำอะไรต่อ
เอาไว้กินเนี่ยครับทำงานขาวมันเหนื่อยนะใช่มันกินที่ไหนก็ได้
กินได้เลยเหรอ
กินได้เลยครับ
ครับ อืมมันสะดวกทำงานตัดไม้เหนื่อยๆอยู่ก็กินได้
เอาจากใจเนี่ยนะตอนเนี้ยผมกดตัวทีใช่ไหมทำมือเป็นรูปตัวทีใช้คำนี้แล้วมีกระเป๋าขึ้นมา ผมมีอยู่พันเก้าไม่ได้จะต่อนะ แต่มันมีแค่นี้จริง
พี่กู๊ด
งั้นเอาไปสองไม้พันเก้าเอาไปสองไม้ครับ
ๆอ่ะถ้างั้นดีลดีลไม่ไม่สำเร็จละแยกย้ายแยกย้าย
เอางี้ผมให้ห้าไม้พันเก้า
เอง ไม่เอาไม่เอาอ่ะเธอหิวก็กินหมูปิ้งไปดิแค่นั้นเองไปแยกย้าย
เอางี้เอางี้เอาพันเก้าก็ได้พันเก้าก็ได้โอ้โห
ไป ไปบอสไป
เอาพันเก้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 าพี่กู๊ดผมต้องการเงินเดี๋ยวนี้
เอาไปทำอะไรเงินทองอ่ะ
อืม
คนมันต้องซื้อของทำงานด้วยนะ
คนมันต้องซื้อใช่พี่กู๊ดผมเนี่ย
ตัดไม้
พี่นัวเนี่ย
ตกปลาได้นะ
ใครอ่ะ
อ่า
นี่ใครอ่ะ
หนูมีหมูปิ้งครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฮาเดสครับ ขายหมูปิ้งครับ รับไหม
ฮาเดส
ฮาเดสคุณไหมคุณไหม
ฮาเดส
ฮาเดสคุณไหม
ฮาเดสเป็นผู้หญิงเหรอครับ
ไม่ครับชอบ ชอบขายหมูปิ้งครับ
ชอบอะไร
ซื้อซื้อหมูปิ้งหนูหนูหน่อยได้ไหมครับ
ก็ผมยังไม่หิวเลยครับ
ซื้อซื้อหน่อยได้ไหมครับ หนูหนูอยากได้ตังค์อ่ะ
อิ่มอยู่เลยครับ
เนี่ยฮะพี่พี่เสื้อแดงนี่น่าจะหิวลองขายพี่คนนี้นะฮะ
ไม่มีตังค์ ใช่ใครอ่ะ
ฮัลโหลครับ พี่ภาระ
อีมายูอีหลานเวน
เรียกชื่อให้มันถูกถูก
อย่าอย่ามีเรื่องกันครับผมกลัวอุ้ย
ๆเราไม่จริงมีหลบอ่ะมีหลบด้วยอ่ะ ตำรวจ ลุงก็เอาด้วย เฮ้ย
ตอนนี้มัน ก็ต้องมีสักคนที่โดน
เอาจริงๆอันนี้จริงๆนะน่าสนุกอะเพราะว่าตำรวจมันก็สองคันป่ะ
ไอ้หนุกกับมันหนุกแต่ตอนนี้มันไม่มีใครมีเงินไง
ใช่แต่ก็จริง
คือ คือตอนนี้แย่หมดเลยอ่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงกู๊ด
เอ้า
จำไอยูได้ไหม
อย่าบอกนะไอยูเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
ไอยูสวัสดี
เอาหมูปิ้งไหมหมูปิ้ง
นี่ไงเมื่อกี้ซื้อมาแล้วห้าไม้
ซื้อแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ทำไมลุงถึงซื้อกับคนอื่นแทนที่จะซื้อกับหลานตัวเองครับ
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้เห็นอาเธอร์บอกว่าเขามาด้วยกันกับไอยูก็นึกว่าเป็นเจ้าเดียวกันไง
อ่า
หมดตูดแล้วด้วยดิ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยจนกรอบมากเลยครับ
งั้นขอหมูปิ้งที่ซื้อได้ไหมครับ
เอากี่อันครับ
สองอัน
สองอันเอาไปทำอะไรครับเนี่ย
เผื่อหิวไงครับ
เฮ้ยพูดแล้วก็ปวดหัว
อ้าว
เอ้ยกดผิดกดกินเฉยเลยไม่ cancel ไม่ได้ใช่ป่ะกินแล้วอ่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
เหี้ยเปลืองเปลืองเปลืองของจะหมดอยู่แล้ว
ค่ะ โหลุงกูด
โอ้โถเอ้ยจะกดให้
ลุงกูดทำไมป้าถึงถึงจำหนูไม่ได้อะ
นี่ไงก็เราจะให้ไปช่วยกันอยู่พอดีเอาหมูปิ้งนี่ไปก่อน
ถ้าทำไมเกิดอะไรขึ้นนะครับ
สองสี่เก้าป่ะ
ใช่ครับ
เอาไปไม้ครึ่งได้ไหม
ถ้าถ้าให้ไม้ครึ่งได้ก็เอาครับ
เอาไป ก็เนี่ยไปช่วยฟื้น
อร่อยดิ
ฟื้นสติเขาหน่อยไปไปอายุไป
โอ้ยแต่หนูก็ไม่ค่อยมีสติแล้วหนูจะไปฟื้นยังไงอะ
พูดก็ยากเหมือนกันนะงงเหมือนกันเนี่ย
<laughs>
ลองดูลองไปยืนซุยๆดูก่อนเผื่อได้
ซุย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 คืออะไร
ลองดูไหม
ครับไปเลยครับ แล้วตำรวจมาจริง
เออสภาก็ทำไม่ได้
ใช่ใช่
อโบ
อืม
โบ
ผมนะฮะ
ขายหมูปิ้งครับหนูขายหมูปิ้งครับ
เด็กขายหมูปิ้งคนนี้เขาบอกว่าป้าทอดทิ้งไปจนเขาต้องมาขายหมูปิ้งเพื่อเลี้ยงตัวเอง
เอ้า
โห
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ใช่
สวัสดีครับ ชื่อฮาเดสครับ
ฮาเดสเหรอ
นั่นนั่นแม่มึง
ฮะ
สรุปชื่ออะไรกันแน่ครับเนี่ยเดี๋ยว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 
อ๋อโทษโทษโทษ
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งเปิดครับเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเกิดนะบอกก่อน
พี่เสื้อดำคือพี่โนเนียผมจำได้ละแล้วก็เสื้อขาวคือพี่ตั๊ดนะ
ครับ
พี่ดำคือนี่ชายหาดแล้วก็พี่เป็นสภาคือพี่กู๊ด
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็คนนี้คือฮาเดสโอเคผมจำได้ละ
ใช่ครับ
เรื่องยาว
บะจ่างค่ะบะจ่าง
บะจ่าง
ใช่ค่ะชื่อบะจ่างนะคะ
สวัสดีครับบะจ่าง
สวัสดีค่ะ
บะจ่างเป็นน้องสาวที่ที่เจอ
สวัสดีสรพงษ์
เดี๋ยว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 
สวัสดีครับเออสรพงษ์ไม่เจอนานเลยโอ้ยน่ารักเยอะนะ
แต่จริงๆนะในใจนะในใจเลยนะในใจลึกๆนะอยากจะปล้นคนหนึ่งอ่ะ
ใครวะพี่
ใครใครพี่ว่ามา
พูดมา
มันมันมันเหมือนคุ้นๆในใจในสมองมัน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 มีชื่อหนึ่งขึ้นมาน่าปล้นมาก
ชื่อ
ภาระ
ชื่อสรพงษ์เหรอครับ
ใช่เหรอเออไม่อยู่ไหนวะ
ฮัลโหลครับ
เราไงน้องชัยน้องชัยน้องชัย
คนนั้นเขาไม่มีอะไรในตัวเลยนะครับหนูเช็คแล้ว
ไม่ดีกว่า
อ๋อสวัสดีสรพงษ์ค่ะ
เปลี่ยนเป็นสรสรยา
ชื่อชื่อสรังค่ะ
สรัง
ฮะ
สลัง
สรังเฮหรือเปล่าครับ
สรังบอล
ใช่ค่ะ
สรังชื่อเหมือนเพื่อนพี่เลยครับ
เพื่อนชื่ออะไรครับ
คนนี้เสื้อดำชื่อสรังคังอะครับ
อุ๊ยหนูไม่มีตังค์เหรอ
ไม่พี่พี่เหรอครับสรังคัง
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ต้องฮึบๆนะตั้งใจไว้อย่าไปเกานะ
กำลังกำลังใจชีวิต
ให้รางวัลกับชีวิต
สักหนึ่งแกลกให้รางวัลกับชีวิตหน่อยแกลกหนึ่ง
เปิดแล้วเหรอ
อย่าไปอย่าไปอั้น
อ้าวก็ถ้ามาผมก็มานะเอาไง
โอป้ามีอะไรกับหนูหรือเปล่าคะ
น้ำท่อมมาละน้ำท่อมเอ้ยสรพงษ์ไม่เป็นไรคือนายกดตังค์ไว้เถอะเดี๋ยวเราคิดถึงแวะมาทักทาย
มาแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยสรพงษ์เปลี่ยนเป็นสลังกูละ
ไม่มีอะไรหรอกเราปล้นไม่ได้เพราะเราไม่มีอาวุธแต่อีกหน่อยไม่แน่โดนแน่หยอกเล่นนะ
หมดห้าเพ
หยอกเล่นนะ
โอป้าน่ากลัวจังเลยหนูหนีดีกว่า
เจอกันสลังสวัสดีครับ
เจอกันสลังคัง
เจอกันครับสลังคัง
สลังเฮครับสลังเฮ
สลัง
นานาสารังคังอ่ะเพลงยอดป่ะ
จะหลุดนะเว้ยแกงเนี้ยเปิดหัวว่ะ
Everything you know is in your mind.